ทำไมถึงได้มาเจอกันอะไรยังไงครับอาจารย์
อืม
ก็บุพเพสันนิวาส
อืมบุพเพสันนิวาส
บุพเพสันนิวาสครับ
อ่า
เพราะความชอบทางด้านนี้
เป็นศิษย์เอกเลยไหมครับ
ครับผม
โอ้ยังไงครับยังไงครับพี่เอส
ก็เริ่มแรกนะเราก็สักเสกเลขยันต์
ค่ะ อืม
สักมือเศรษฐีคืนชีพ
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทีนี้ก็อาจารย์ก็เลยชอบครับชอบก็เลยเรียกให้เข้ามาช่วยงาน
อืม
โอ้ก็เลย
นะครับเข้ามาช่วยงานอาจารย์
ครับก็สักสวยครับ
โอ
สักด้วยมือฝีมือจริงๆครับ
้ มือตัว
อืม
ไม่ใช่เครื่องบางคนใช้เครื่องครับนี่สักด้วยฝีมือจริงๆ
เอง
อืม
แล้วก็มีวิชาอาคมเขาก็มีความรอบรู้ทางด้านไสยศาสตร์พอสมควร
โอ
อืม
นะครับพื้นฐานดีอยู่แล้วครับ
้ อาจารย์ก็เลย
นี่ก็ถ่ายทอดวิชาให้อันหนึ่งวิชาน้ำมนต์เข้าหม้อนะฮะน้ำทำน้ำมนต์เสร็จแล้วนะฮะเทเซเอเทเซเอขันน้ำมนต์เสร็จแล้วก็ไป
ครับ
ค่ะ
ต้มให้เดือดแล้วก็เรียกว่าเทน้ำมนต์ออกทุกหยดนะฮะเทน้ำมนต์ออกทุกหยดแล้วก็เรียกน้ำมนต์จากไอ้หม้อ
ครับ
อืม
เข้าไอ้น้ำที่ในถาดเข้ามาคืนดีหาเข้าในหม้ออย่างเดิมครับ
กลับเข้ามาอยู่
อืม
ครับ
เหมือนเดิม
กลับเข้ามาอยู่เหมือนเดิม
ครับผม เรียกว่าน้ำมนต์เข้าหม้อครับ
อืม
คือว่าเรียกได้ง่ายว่าอาจารย์เอสเนี่ยคือศิษย์เอก
ก็คือมีวิชาเหมือนกัน
ครับผมแต่หัวใจคุปยังไม่ถ่ายทอดเพราะยังไม่ถึงเวลา
ของอาจารย์เณรแอร์เลย
อื
ครับต้องต้อง
ม
อืม
เก้าปีไปก่อนอาจารย์สอนอย่างนั้นครับ
ค่ะ
เห็นว่าอาจารย์เณรแอร์วางอาจารย์เอสเป็นตัวตายตัวแทนเลย
อืม
ครับผม
ถือว่าโชคดีมากเลยนะวาสนาได้มาเจอกันนะฮะ
โชคดีมากเลยนะคะ
ครับผมสิ่งเสมอกันก็ต้องมาเจอกันธรรมดาครับบุพเพสันนิวาสเรียนวิชามาทางด้านนี้ก็ชื่นชอบนะฮะแล้วก็มีความเชื่อ
ค่ะ อืม
ในสายตาของลูกศิษย์เนี่ยอาจารย์เอสนี่คือเป็นยังไงบ้าง
ครับดีครับเป็นคนดีมีศีลธรรมมีคุณธรรมพอสมควรนะครับนะฮะเป็นคนซื่อสัตย์ดีครับ
อืม ค่ะ
เราเราคือการที่จะได้เป็นศิษย์เอกของอาจารย์แอร์เนี่ย
ยากนะ
คือง่ายว่าทุกอย่างต้องแบบเป๊ะ
ครับผม ครับผม
อยู่ใน
ดีมี
เป๊ะครับดีครับ
ศีลธรรมคุณธรรม
ระเบียบ
ครับผมเห็นเขาชื่นชอบทางด้านนี้
ค่ะ
ก็ถ่ายทอดให้ธรรมดา
อืม
อืม
ครับผมเดี๋ยวเราเปรียบเสมือนว่าไม้ใกล้ฝั่งแล้วครับ
อย่าง อ๋
อืม
เดี๋ยววิชาอาคมทางสายนี้มันจะเสื่อมสูญไปครับ
อครับครับ อืมเราก็ต้องสืบต่อ
อืม
ครับ
ไปนะ
สืบไว้เนาะ
ผม
คืออาจารย์เอสคือชอบอันนี้ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ
คือดั้งดั้งเดิมเนี่ยต้นตระกูลเราเป็นหมอประจำหมู่บ้านอยู่แล้ว
โอ
ครับ
้
อืม
เป็นหมอรักษากระดูกรักษางูสวัสด์ไฟลามทุ่ง
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
ผมก็ศึกษาอักขระเลขยันต์มาจากตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อพ่อผมก็เป็นเจ้าวาดก็เป็นลูกศิษย์เอกของหลวงพ่อบุญมีวัดม่วง
อืม
อ
คันด้วย
ค่ะ
นะครับ
ืมจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอ่างทองครับผม
อ่างทอง
ครับ
อ่างทอง
ก็เลยชอบเกิดความชอบก็ศึกษาเล่าเรียนมา
ฟังจากอาจารย์เอส
ค่ะ
แล้วถ้าเราทุกคนฟังอาจารย์เณรแอร์เล่ามีอะไรคล้ายกันไหมเริ่มจากความชอบเหมือน
อืม เริ่มจากความชอบ
ครับผมความ
กันจริงเหมือนที่อาจารย์
เหมือนกัน
ใช่
ชอบ
บอก
ใช่
ใช่
เออแล้ว
ด้วยความเชื่อด้วยความ
ค่ะ
เราชอบเราก็ทุ่มเท
ชอบ
ค่ะ
ครับ
ทุ่มเทเอาก็คือแลกด้วยเวลาของชีวิตเรา
ครับผม
อืม
ครับ
อื
ครับ
อืม
ม
มุ่งมุ่งมุ่งไปตรงนั้นเลยที่เราชอบ
ค่ะ
แต่ว่าเหมือนกันเลยนะฮะอ่าอย่างของอาจารย์แอร์คุณพ่อก็เป็นเหมือนแบบทำหมอตอน
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ตอนอยู่บ้านกันของอาจารย์เอสคุณพ่อก็
อืม
อ่าฮะ
ทำหมอรักษาโรคเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
อืม
อืม
เรียกว่าลูกไม้ก็หล่นไม่ไกลต้นน่ะ